ผู้ชมคะขณะนี้ค่ะดิฉันอยู่ที่ตัวเมืองจังหวัดชัยภูมินะคะที่นี่ค่ะวิกฤตกว่าเมื่อวานนี้นะคะซึ่งทีมข่าวได้มาสำรวจความเสียหายที่นี่นะคะตั้งแต่ช่วงตี 5ที่ผ่านมาค่ะและบรรยากาศสดๆตอนนี้นะคะฝนก็ได้ตกลงมาเป็นระยะระยะนะคะซึ่งจุดที่ดิฉันยืนอยู่ค่ะที่หมู่บ้านหนองบ่อในตัวเมืองชัยภูมินะคะจะเห็นได้ว่าน้ำไหลทะลักเข้าท่วมนะคะแล้วก็มีรถบรรทุกค่ะที่จอดอยู่บริเวณนั้นนะคะไม่สามารถขับเคลื่อนเข้ามาได้นะคะซึ่งบริเวณนี้ค่ะเหมือนถูกตัดขาดนะคะรถเล็กไม่สามารถเดินทางผ่านได้ค่ะเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับชาวบ้านนะคะที่ได้รับผลกระทบค่ะซึ่งเขาได้เข้ามาในพื้นที่นี้ตั้งแต่ช่วงเช้าเพื่อที่จะมามัดข้าวของเพราะว่ากลัวไหลไปกับกระแสน้ำค่ะ น้ำเข้ามาตั้งแต่ช่วงกี่โมงของเมื่อวานตอนเย็นแล้วก็สูงขึ้นขนาดนี้ตอนกี่โมง
ช่วงเช้าค่ะเมื่อวานปริมาณยังไม่เยอะแล้วก็ไม่เชี่ยวเท่าวันนี้ก็เลยวันนี้ก็เลยเข้ามาเก็บของในร้านเพราะว่าข้าวของในร้านเสียหายหมดค่ะ
แล้วอย่างตอนนี้ค่ะได้อพยพออกไปหรือว่ายังมีคนที่ยังปักหลักอยู่ที่นี่อยู่
ตอนนี้ก็คืออาศัยอยู่ที่บ้านแล้วก็แวะเข้ามาดูเรื่อยๆเพราะว่าน้ำขึ้นแล้วก็น้ำขึ้นเรื่อยๆต้องคอยแวะเข้ามาดูค่ะ
มีหน่วยงานที่เข้ามาช่วยเหลือหรือยังคะ
ก็สำหรับเรื่องอาหารนะคะก็ยังไม่เห็นนะคะแต่ว่าถ้ามีรถที่รถ ทหารที่ผ่านรถดับเพลิงที่ผ่านก็มีมาช่วยเหลืออยู่ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับการสำรวจในครั้งนี้นะคะทีมข่าวพยายามที่จะเดินทางไปที่โรงพยาบาลชัยภูมิซึ่งเป็นจุดที่วิกฤตสุดในตัวเมืองระดับน้ำบางจุดท่วมถึง2 เมตรนะคะแต่ว่าไม่สามารถเข้าไปได้เนื่องจากตอนนี้น้ำได้ท่วมเป็นวงกว้างแล้วก็ถนนส่วนใหญ่นะคะถูกตัดขาดรถเล็กรถใหญ่ไม่สามารถเดินทางไปได้ค่ะเดี๋ยวทีมข่าวจะเกาะติดความคืบหน้าเรื่อยๆหากมีความคืบหน้าจะรายงานให้ทราบอีกครั้งค่ะ
ข่าวช่อง 8 ครบเครื่องเคียงข้าง